Hello everybody อ่าสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะ
พูดภาษาที่สามทำไมเนี่ย
Hello everybody ต้องทักทายเป็นภาษาอังกฤษสิเพราะว่าเราอยู่กันที่อเมริกานั่นเองนะฮะ
อ๋อ
ต้องบอกว่า ยู เอส เอ วันนี้นี่
โดนแซวอีกแล้ว
โดนแซวอีกแล้ว ที่ลาสเวกัสแซวน้องว่า
จิบเรดบูลหรือเปล่า ดูเดี๋ยวโห แรงไม่ไหว น่ารัก
น้องก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วไงแอดกิฟไม่จำอ่ะน้องบอกว่ามีกินบ้างนิดหน่อย ไม่ได้ยกเป็นขวดขวดจิบนิดเดียวก่อนเล่นคอน
ลิลลี่ที่ไหนจะเชื่อ ดูจากท่าเต้นแล้วไม่น่าจิบ
จิบ
จัดหนักมาก
จิบบาง
ดูสิ วันนี้ชุดเป็นแบบคอเซ็ตสีเงิน สวยมากกับมันนี่นะคะ โอ้โหฟาดลาสเวกัสแตกเลย
ๆแน่นอน อันนี้เป็นเป็น part ของ money เลย
เท่มาก
ใช่นึกถึงตู้เงินที่มันเสียงกลิ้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 งนั่นแหละ
อ่า และนี่ก็กระโดดโลดเต้นกันอยู่กลางเวทีสำหรับสี่สาว แบล็คพิงค์ นะคะ
ใช่แล้วฮะ
น่ารักมาก
วันนี้รู้สึกสำเนียงร้องของน้องไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแอดกิฟ
อืม
หรือคิดไปเองก็ไม่รู้
อืม
มันดูเป็นสำเนียงแบบเมกาแบบมักกันจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
นึกออกปะคือสำเนียงอังกฤษอ่ะมันมีหลายแบบนะ
อืม
เหมือนถ้าเป็นอังกฤษก็จะเป็นแบบ British ใช่ไหมแบบว่า
อืม
แบบพูดแล้วลิ้นติดอยู่ในคอแบบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเหมือนลุงมากกว่า
เออ
ไม่เหมือน British
เออ
แล้วก็จะมีสำเนียงแบบอเมริกาอเมริกันมันก็จะอีกแบบนึงอ่ะคือน้องดูแบบฟาดฟาดแบบนั้นเลยวันนี้คือแบบโอ้ถูกใจจริงๆนะฮะสำเนียงคือท่อนแรปท่อนอะไรเนี่ย
อืม
โอ้โห
เออ
มันอินเตอร์จริงๆอ่ะคือแบบคือเรื่องสำเนียงเนี่ยอยากจะยกขึ้นมาพูดเป็นเรื่องแรกเลยเพราะแบบเฮ้ยทำไมสำเนียงของน้องมันช่างดีงามขนาดนี้คือแบบ
ใช
ถ้าไป feat กับเอมินงเอมิเนมอะไรอย่างงี้นะ
่ อื ม
สบายเลยอ่ะคือแบบร้องดีจริงๆทุกคน
นี่ท่อน Dance Challenge วันนี้พิเศษมาก เพราะว่าพี่เมเน
Dance Challenge Money
พี่เมเนผู้ชายเต้นอยู่ข้างล่างเวทีนี่เลยเพลงน้อง
อ
เออเขาจะมีกล้องจับตามมุมนู่นมุมนี้ไงเออ
ื ม อ่าอ่าอ่า
น่ารักมากนะ
ก็จะเห็นเขาเต้นอยู่เลยเนาะ
โอ้ เราโอเคนะ ที่สองคนนี้นะ ที่แบบดูแลน้องลิสอย่างดีนะ
ใช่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 โอเคเลยโอเคเลย
ทั้งอลิสด้วยนะแล้วก็เนี่ย พี่ผู้ชายด้วย
เห็นเวลาที่แอร์พงแอร์พอร์ตอย่างเงี้ยก็ดูแลน้องดี
โอ้ วันนี้ชุดสวยนะ น้องลิสที่จะมีข้างในที่เป็นสีเหลืองลายดอกไม้ แล้วก็พี่ซูเป็นแบบฟ้าฟ้าดอกไม้คือแบบโห
ฟ้าฟ้า
เข้ามาแล้วแบบ ไม่ใช่เข้ามา เข้ากันแล้วดูแบบ summer time สุด
จะบอกว่าชุดลิซ่าดูสร้างสรรค์มากเลยนะ คือเป็นการ match ระหว่างเหลืองแล้วก็ดำ
ๆ ใช่แล้วก็
แล้วก็มีเงินเงิน
แล้วก็เหมือนตัว ตัว ตัวสีดำของน้องทั้งบนทั้งล่างเนี่ย เคย เคยใส่แล้วแต่พอมาแบบเออเอามา
อ่าอ่า น้องเอามา match เป็นอีกแบบไง
match กับเสื้อตัวนี้คือแบบโอ้สดใสมาก
เข้าท่าเข้าทีมากๆ คือต้องบอกว่าบรรยากาศที่อเมริกานี่สุดจริงๆอ่ะก่อนจะไปพูดกันต่อนี่ก็ต้องลืมเลยนะฮะ ก็ต้องขออนุญาตขอขอบคุณเจ้าของฟุตด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการเอาวิดีโอภาพ ที่ถ่ายมาใช้นะฮะ ก็เป็นแฟนเพจของอภินิวส์เขานั่นเองนะฮะ
ใช่ ชื่อพี่คุณพี่ฉาย
คุณพี่ฉายนะฮะ
คุณพี่ฉายคือโหน่าอิจฉามาก ใช้ชีวิตอยู่ที่ลาสเวกัสเลย
ก็นั่นแหละฮะ
มีบ้านอยู่ที่นั่นด้วย
ขออนุญาตขโมยฟุตหน่อยนะครับ คุณพี่ฉายมาลงใน LisaWay ด้วยนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ
นี่นี่ตอนท้ายด้วยนะ อันนี้คือเป็นตอนแบบ challenge ตอนท้ายใช่ไหมที่บรรดาเอ่อพี่พี่แดนเซอร์จะมาจัดหนักจัดเต็ม
เต้นกันมันมากขึ้นมากันแบบโอ้โหอันนี้ข้างล่างเวทีแทบจะปีนขึ้นมาแล้ว ถ้ากาดไม่ห้ามนี่ขึ้นมาแจมแล้ว
เด็กๆของเราก็บิ้วสุดฤทธิ์นะคะดูดิ
โอ้มันมากฮะ เต้นกันมันมาก คือแบบ
ดูเสื้อสวยเนอะ
บรรยากาศคอนเสิร์ตมันต้องเงี้ย เออแต่เสื้อสวยจริงหลังหลังทัวร์เนาะสวยจริงๆนะฮะ
เสื้อสวยเสื้อสวย หลังทัวร์หลังทัวร์
มีไหมกิฟมีไหม
อันนี้ตัวอเมริกา
แอดกิฟมีไหม
หาเรื่องให้อีกแล้วเนี่ยแอดโปยก็อย่างเงี้ย
สวย สวยจัดเลยอ่ะ
และที่ขโมยไปสี่สาห้าตัวใส่ยัง
อยู่ในตู้
อืมตลอดเลย
เรียกได้ว่าอีกนิดจะขึ้นหิ้งแล้วนะฮะ ก็ไม่อยาก
อืมอย่าให้รู้ว่าแอบไปขายนะ
ไม่อยากใส่กลัวเก่า
เนี่ยแหละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ แต่พี่ฉายเขาก็บอกว่า โอ้เจนนี่บอกว่าเนี่ยใกล้จะปิด World Tour แล้ว คือสาวๆมีความเศร้าระดับหนึ่ง
อืม เจนนี่เนี่ยตั้งแต่มาไทยแล้วซีนซึ้งตลอด
เจนนี่แค่เศร้านะ โรเซ่น่าจะร้องไห้ไปแล้วโอ้โห
เจนนี่ชอบพูดแล้วแบบเหมือนจะร้องไห้ตลอดตั้งแต่มาไทยแล้วจำได้เลยเจนนี่พูดว่าเออประมาณว่าแบบทุกคนเกิดมันเหลืออีกแค่เพลงเพลงเดียวแล้วก็มาสนุกกันจนนะอะไรประมาณนั้น
เออนะ เพลงสุดท้ายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเมนเจนนี่ด่าบอกล้อน้องทำไม
<laughs>
ไม่ได้ล้อน้องพูดประมาณนั้นจริงๆอืม
เออน้องน่ารักนะคะ ให้รู้ให้ทุกคนสนุกเต็มที่เพราะว่ามันเป็นแบบช่วงเพลงสุดท้ายแล้วอะไรแบบนี้
ใช่แต่ว่าโหวันนี้คือลิซ่า energy เต็มมากอย่างที่เขาแซวเลยว่าไปกระดกเรดบูมาหรือเปล่าคือต้นจนจบจริงๆนะฮะ
อ่า
คือเห็นฟุตแต่ละภาพ คือเราไม่ดูต้นจนจบอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่มีโอกาสชมคอนไง
เออ
แต่เท่าที่เห็นฟุตอะมันก็จะมีฟุตแต่ละช่วงแต่ละตอนแต่ละเพลงออกมาเรื่อยๆไง ก็จะเห็น performance ของน้องว่าโห
หลายคนแซวว่าแบบอุ้ยใครที่มีความรักจะดูสดใสขึ้นหรือเปล่า
เอ้ ย
คำนี้ใช้กับน้องไม่ได้นะจ๊ะ
เป็นอันทุนน้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เพราะต่อให้มีแฟนมีแมวหรือมีอะไรเนี่ยน้องก็จะแบบโอ้โหน่ารักเกินร้อย
อ่า ต้องบอกว่าเขาทำเพื่อคนดูแบบสุดๆอยู่แล้วน้องอ่ะ
คือจับสังเกตไม่ได้จริงๆเพราะว่า
เป็นปกติ
ขึ้นเวทีทีไรเนี่ยใส่เต็มไม่เว้นแม้แต่ช่วงหันหลังเดินเข้าเวทีหรือจะมาหยอกล้อซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่าเดินอ่านอีกแล้วเดินอ่านแบบป้ายบอร์ดรอบๆคอน
คุ้มค่าบัตรอะ ครับ อื ม ป้ายหลักกิโลนะ
มีอ่ะเริ่มจากป้ายหลักกิโลที่มีคนบอกว่าถ่ายรูปคู่หน่อยจะไปอวดแมว
จะไปอวดแมวเนี่ยเห็นไหมเอาแมวมาล่อน้องเหมือน
ก็เป็นพี่บิงไทย
เหมือนรู้อะว่าแบบถ้าเป็นเรื่องแมวเนี่ยไม่ได้เลย
เออพี่บิงไทยเยอะแล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งเห็นหูเศร้ามากเลยบอกว่าคุณยายเป็นแฟนคลับแต่ตอนนี้คุณยายไปแบบดูแลลิซ่าอยู่บนสวรรค์แล้วนะ
อืม อื
น้องก็ทำท่าแบบเอามือนาบดับทาบอกแล้วก็แบบตกใจแล้วก็ไม่แน่ใจพูดว่า
ม อ่าอ่าอ่า
I'm sorry อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วน้องก็ยกมือไหว้
อืม โหน่ารักมากเลยอ่ะ
เหมือนแบบเออเหมือนแบบฝากไปแบบขอบคุณคุณยายคือแบบ
เออแสดงความแบบเออ
โอ้น้องคือน่าเศร้ามากนะคะก็คือหลายมูดหลายอารมณ์มากกับป้ายที่เอาเอามาให้น้องดูเนาะ
ใช่ ก็ คุณยายก็เป็นบลิงนะฮะเนาะ
โอ้สุดยอดเลยคุณยายแล้วก็
อืม
อุ้ยคุณยายทันสาวๆออกอัลบั้มโซโล่ด้วยนะคุณยายเก่งมากนะคะแล้วก็
อ๋อ
มีป้ายอะไรอีกไหมนะ เยอะอะวันนี้บอร์ดป้ายบิลบอร์ดเยอะมาก
เยอะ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  moment เยอะเห็น moment ในใน
<laughs> เรียกบิลเรียกบิลบอร์ดไม่ได้บ้ามันจะดูใหญ่ไป
X เยอะ อ่าป้ายบอร์ดแหละ
นี่นี่นี่แอดโบยอันนี้ที่เห็นนี่
อันเนี้ยบิลบอร์ดจริง
อ่ะอันนี้บิลบอร์ดที่ลาสเวกัสอันนี้พี่ฉายส่งมาให้
ๆอ๋อ
คือแบบ ดูดิประเทศเขาคือบิลแล้วแบบน่ารักอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่อันนี้ก็ภาพพี่ฉายนะ สวยนะ
อืมถ่ายมาสวยจริง
คือ คือแล้วน่าอิจฉาคือพี่ฉายเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้มากเลยนะใกล้เวทีตอนแรกถามว่าพี่ชายยืนเหรอคะพี่ชายบอกไม่ยืนจ้าเขามีบัตรนั่ง
ๆอืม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  อื
<laughs> อิจฉามากเลยอ่ะ
ม ใช่โอ้ยเห็นแล้วอยากไปดูคอนเสิร์ตจริงๆเลย
เออ อยากจะไปดูอีกรอบเลยเนาะเนี่ยแล้วก็คือชุดตั้งแต่ซ้อม
อื มใช่
sound check จนถึงชุดเล่นจริงคือแต่ละชุดคือน่ารักมาก แล้ววันนี้ก็แบบมัดผมแบบมันๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ
อืมอืมอืม คนคนนี้นี่เขาหลายลุคจริงๆใครก็หยุดเขาไม่ได้
<laughs> คอนเดียวสิบกว่าลุคนะ เปลี่ยนไม่ซ้ำจำไม่ได้อย่างนี้เลย
เออ เมื่อหลายวันก่อนที่เขาไปไปว่ายน้ำเขาก็จะอีกลุคหนึ่งนะ
เออจริง
วันนี้มาคอนเขาก็จะอีกลุคอีกแล้ว
แฝดห้า
ร้อยลุค
ลิซ่าร้อยลุคจริง
น้อยไปไหมร้อยลุคอื ม
อ่ะ แอดโปยประมาณนี้ เอ๊ะพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งไหมทุกคน
ที่อเมริกาเนาะ
เออ เนาะเพราะว่าอะไรนะพี่ชายบอกเจนนี่บอกว่าเราเหลืออีกแค่ประมาณคอนอีกห้าครั้งเองประมาณนี้
โอ้โห
โอ้โหดึงดราม่ากันตลอดเลยเศร้าว่ะโอ้แบบ
พูดแล้วเศร้าเลย เออ
ทุกคนก็เงียบเหงามากนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วพรุ่งนี้เราจะไปอเมริกาไหม
อืมฝาก
ไปไหม เราจะไปซื้อไอ้พวกตู้เตอร์เฟอร์นิเจอร์ไหม
ฝากฝากพี่ชายส่งมาให้ดีกว่า
เมกาบางนาอา
โอ้
อ่ะจะได้ไม่เศร้าไง
ให้แอดโปยไปพักผ่อนนะคะ เขาจะไปเมกาบางนาแล้วนะคะ
เราจะไปอเมริกาแล้วนะฮะ
โอเค รถติดนะเมกา
โอ้บ้านเกิดเลยอเมริกาเนี่ย
อืมไปปะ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 
อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าทุกคน
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เย่เย่เย่
เยอะเยอะเยอะ
That was really great. Thank you to our talented dancers. They are incredible. So much respect for them.